สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับเรานะคะกับ Channel Punchy Smilely เย้ ก็วันนี้นะคะเราจะมาตัดพัสดุการมีมา 3 ซองเลยนะคะ ก็จะรวมไว้ในคลิปนี้แล้วกันนะคะ โอเค ก็มีทั้งพัสดุเทรดทั้งพัสดุอะไรไม่รู้อันนี้นะคะซองหนึ่งก็ส่งมาแบบลงทะเบียน 18 บาทนะคะ ก็ตรงข้างหลังเขียนว่าแฟนคลับพันตัวจริงเลย <laughs> ฮ่าแล้วก็รีวิว for YouTube นะคะ ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปตัดกันเลยค่ะช่วงกันไกลนะคะมาแล้ว เสียวโดนของมากจริงๆ มันดูตุงตุงส่งมาให้นะ
ว่าใครแปลก
โอเค นี่ คืออะไรอ่ะโหมีถุงมาให้อีกอันหนึ่งนะคะ โอเคก็หมดแล้วนะ ทิ้งไป let it go มาดูอันนี้แกะถึงเนื้อในมาแล้วนะคะโอ้ เฮ้ยเฮ้ยสกุชชี่เหรอ สกุชชี่ใช่ไหม วิน่ารักมากอะดูดิ นิ่มมาก โอเค เดี๋ยวเรามาตัดกันนะคะ มันคือสกุชชี่อะไรอะคล้ายๆครีมพัฟหรือชูครีมนะคะ นุ่มมาก เนี่ย น่ารักมากๆเลยขอบคุณช่องทางการติดต่อนะคะ
ๆคุณนะคะ
เดี๋ยวแกะให้ดูนะ แล้วนะ นี่ช่องทางการติดต่อ อ๋อ น้องคนนี้ คุยกันในไลน์ว่าจะส่งของมาให้ ขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็นโน้ต
โอเค
อยากอ่านโน้ตมากอะจริงๆ แทบจะไม่ให้อ่านกันทีเดียวอู้ ยาวมากอะอุ้ยกลิ่นหอมสบู่ด้วย โอเค เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะคะ สวัสดี เขาชื่อเจแปน อายุ 14 ปี เขาเป็น FC พันนะ เขาติดตามพันตั้งแต่คลิปแกะพัสดุที่พันเอาสกุชชี่มาขายอะ ยังจำพันพูดในคลิปแกะพัสดุได้เลยว่าจะพยายามบีบให้เบาที่สุด จะไม่ให้แพ็กเกจยับเลย เขาชอบคลิปของพันมาก พันไม่อวดไม่ดัดเสียงเป็น character ของตัวเอง มีมุมตลกนิดๆ เป็นธรรมชาติมากสู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้อัดคลิปต่อไปเรื่อยๆ ขอให้คนดูเกินที่พันหวังไว้ ขอให้คน Subscribe Channel พันเกินล้านเลย โอ้โห ขอบคุณมากนะคะ ของที่เขาให้มีชิ้นเดียวแต่ในสกูชี่ตัวนั้นมีแพ็ค มีความรัก จากเขามาให้พันนะ สกูชี่ตัวนั้นมัน rare มากๆ ที่เขาเคยสะสมมาเลยยังไงก็ขอให้รักนะ เก็บเอาไว้ดีๆล่ะจุ๊บโอ้ยชอบมากๆเลย น่ารักมากอะคือแบบอ่านโน้ตแล้วรู้สึกดีมากเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะสกูชี่มันเหมือนเราเคยเห็นนะ
นะคะ
มันเป็นแบบ ชูครีมของแท้ที่มันมีแพ็กเกจอะ
ก็
มาจาก คนนี้นะคะ นี่ เป็นพัสดุเทรดแน่นอนนะคะ ก็ส่งมาแบบลงทะเบียนค่าส่ง 22 บาทนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปตัดกัน อันนี้ตื่นเต้นมากๆอะเพราะแบบ เฮ้ยคืออยากได้มากนะ พัสดุเทรดเรา นี่อู้เฮ้ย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 ของแถมคือเยอะมากๆอะเดี๋ยวให้ดูนะ
โอ้โห
ดูของเทรดเอาไว้ก่อน มาดูของแถม ของแถมคือให้มา 4 ชิ้น โอเค ชิ้นแรกจะเป็นแซนด์วิชนะคะ คลิปนี้นานนะคะ ต้องขอโทษจริงๆนะ เป็นแซนด์วิชน่ารักมากๆ ต่อไปเป็น อุ๊ย บันแมว น่ารักมากเลยอะ สโลด้วย ต่อไปเป็นมินิแพนด้านะคะ สีเขียว สโล ขอบคุณนะคะ คือของแถมเลิศมาก ก็เป็นช็อกบอลนะคะ สีฟ้า สโลด้วย หอมด้วยนะ โอเค ก็มาดูของเทรดนะคะ ตื่นเต้นมาก โอเค นี่ก็จะเป็น IG นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน คือเทรดรอบนี้คุ้มอยู่นะ เราว่า ถ้าเกิดเราให้ของแถมไปแบบน้อยต้องขอโทษด้วยนะคะ หู คือมันแรงมากๆเลยอะ โอเค เดี๋ยวมาดูโน้ตกันก่อน โน้ตจ้า Hello พี่พันธ์หนูชื่อบีนะคะ ขอบคุณที่เทรดกับหนูนะคะ ของที่หนูมี 1 ชิ้น มีตำหนิโหดมากนะ ขอโทษด้วยปลอขออภัยในลายมือนะ Love พี่พันธ์น่ารักมากๆเลย ขอบคุณมากๆนะคะ มาดูชิ้นแรกจะเป็นกล้วย เป็นกล้วยแบบนี้นะคะ แรงมากๆ แท็กนะคะ มีสาย Star Finding นะ ตรงนี้มันมีตำหนิ แต่ไม่เป็นไรนะคะ มันสโลว์อ่ะ นุ่มมากอ่ะ คือตอนแรกเรานึกว่ามันจะแข็งนะ จริงๆจริงๆเฮ้ย มันชอบ เราชอบมากอ่ะ จริงๆ บอกว่าชอบมากนะคะ ต่อไปจะเป็น อันนี้ เป็น เนี่ย ราเมงนะคะ เป็นค่ะ มาสคอตของญี่ปุ่นนะคะ สโล ชิ้นนี้ก็ แรแล้วนะคะ สโลมากนะคะ โอเค ต่อไป อุ๊ย อันเนี้ยคือแบบ โอ้ เป็น บราวนี่นะคะ เรามีซูก้าแล้วก็เลยอยากได้บราวนี่ด้วยอะ เป็น bread doll นะคะ สโลมากนะ น่ารักมากๆเลย ขอบคุณนะคะ โอเค ก็คลิปนี้ก็ต้องแกะแค่2พัสดุก่อนนะคะ เพราะว่าคลิปนานมากๆแล้วนะคะ โอเค คลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าพัสดุอันนี้มีอะไรก็ติดตามในคลิปหน้านะคะ ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย